I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่เพิ่มงบประมาณซื้อนักเตะให้กับเอริกเทนฮากตามรายงานล่าสุดนะครับของ The Mirror ได้รายงานว่าตระกูลเกลเซอร์เตรียมเพิ่มงบประมาณในการซื้อนักเตะให้กับกุนซือชาวดัตช์อย่างเอริกเทนฮากในช่วงซัมเมอร์นี้ จากเดิมนะครับที่มีงบประมาณอยู่ที่ประมาณ 120 ล้านปอนด์แต่ทางตระกูลเกลเซอร์จะเพิ่มให้อีกเป็น 170 ล้านปอนด์ซึ่งไม่เกี่ยวกับการเทคโอเวอร์จากเจ้าของทีมคนใหม่ โดยเอริกเทนฮากจะได้งบประมาณเสริมทัพเพิ่มอีกประมาณ 50-70 ล้านปอนด์ในการสรรหานักเตะคุณภาพเข้ามาสู่ทีม สื่อชื่อดังแดนผู้ดีรายงานข่าวว่าตระกูลเกลเซอร์เตรียมอัดฉีดงบประมาณเพิ่มให้เป็น 170-190 ล้านปอนด์เป็นงบประมาณสำหรับการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยในตอนนี้นะครับสโมสรกำลังไล่ล่านักเตะระดับท็อปเข้ามาร่วมทีม โดยเป้าหมายหลักในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้คือกองหน้าตัวเป้า ทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในระหว่างการดำเนินการขายสโมสร โดยมีเซอร์จิมเรดคลิฟเศรษฐีชาวอังกฤษ และซีเจสซิมบินฮามัดอันทามนีเจ้าของกลุ่มทุนกาตาร์เป็นตัวเต็ง2รายนะครับที่จะได้ครอบครองสโมสร แต่ไม่ว่าสุดท้ายแล้วเจ้าของทีมคนใหม่จะเป็นใครก็ตาม เอริกเทนฮากจะได้รับเงินในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้เพียง 170-190 ล้านปอนด์เท่านั้น เนื่องจากสโมสรเสี่ยงที่จะผิดกฎการเงิน Financial Fair Play หากใช้เงินซื้อนักเตะใหม่มากไปกว่านั้น อย่างไรก็ตามนะครับเทนฮากสามารถใช้เงินเสริมทัพได้มากกว่า 170 ล้านปอนด์จากการขายนักเตะบางรายออกจากทีม ซึ่งเจ้าตัวยืนยันว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ ทีมปีศาจแดงจำเป็นที่จะต้องเสริมตำแหน่งกองหน้าเป็นอันดับแรก ก็ถือว่าแฟนปีศาจแดงใจชื้นขึ้นมาได้อีกนิดนึงนะครับในการได้งบประมาณเสริมทัพเข้ามาเพิ่ม ส่วนเรื่องการจะขายทีมหรือไม่นั้น ก็คงต้องเป็นเรื่องอนาคตที่พวกเราต้องลุ้นกันต่อไป ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ 99.9% โรมาโน่-เทพเดวิด คอนเฟิร์มแมนยูจ่อปิดดิวอังเดโอนาน่าแฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมกรี๊ดต้อนรับนายทวารคนใหม่กันได้เลย หลังทั้งโรมาโน่และเทพเดวิดคอนเฟิร์มตรงกันว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมปิดดิวกับอินเตอร์มิลานในอีกไม่นานนี้ฟราบิซิโอโรมาโน่นักข่าวแวดวงตลาดลูกหนังคนดังชาวอิตาเลียน ได้รายงานข่าวเมื่อวันอาทิตย์ที่ 16 กรกฎาคมว่าทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่อคว้าตัวอังเดโอนาน่านายทวารอินเตอร์มิลานมาเฝ้าเสาที่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเต็มทีโอนาน่าวัย 27 ปีตกเป็นข่าวกับปีศาจแดงมาพักใหญ่แล้ว เพื่อมาทดแทนในตำแหน่งของดาบิดเดเคอาร์นายทวารชาวสเปนิชที่ปิดฉากช่วงเวลา 12 ปีกับสโมสรไปแล้ว โดยคาดกันว่าค่าตัวบวก add-on ของนายด่านชาวแคเมรูนจะอยู่ที่ 55 ล้านยูโร โรมาโน่ทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ว่าเพิ่มเติมเกี่ยวกับดีลของอังเดโอนาน่าข้อตกลงเสร็จสิ้น 99.9% เพียงแค่รอเวลาการตรวจสอบเงื่อนไขการชำระเงินขั้นสุดท้าย จากนั้นเขาจะเดินทางไปที่แมนเชสเตอร์ เอริกเทนฮากโทรศัพท์ไปหาโอนาน่าโดยตรงในช่วงเวลา 48 ชั่วโมงที่ผ่านมา เพื่อยืนยันว่าไม่มีปัญหาใดๆ ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นนักข่าวระดับ tier หนึ่งเผย ในขณะที่เดวิดออนสตีนอีกนักข่าวคนดังขวัญใจแฟนบอลชาวไทยของดีเอเลตีก็ร่วมยืนยันว่าแมนยูไนเต็ดน่าจะปิดดีลคว้าโอนาน่ามาเฝ้าเสาในเร็วๆนี้เช่นกันแมนยูไนเต็ดเตรียมตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับอังเดโอนาน่าในทวารอินเตอร์มิลานในวันนี้ รวมทั้งเรื่องค่าตัวก็ใกล้มากแล้วที่จะได้บทสรุปคาดว่านายด่านวัย 27 ปีจะเซ็นสัญญาเป็นระยะเวลา 5 ปีนะครับและหวังว่าเขาจะร่วมเดินทางไปทัวร์นิวยอร์กด้วยเดวิดออนสตีนเผย ทั้งนี้หากดีลของโอนาน่าลุล่วงก็จะเป็นนักเตะรายที่ 2 ของแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ ต่อจากเมสันเมาท์กองกลางทีมชาติอังกฤษที่ซื้อมาจากเชลซีด้วยค่าตัวบวก add-on อยู่ที่ 60 ล้านปอนด์ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแฮร์รี่เคนหวังแมนยูไม่ยอมแพ้ลุยเจรจาซื้อตัวไปร่วมทีมเดลิเมลสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษได้รายงานว่าแฮร์รี่เคนกองหน้าของท็อตแนมฮอตสเปอร์ยังหวังว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเดินหน้าซื้อตัวเขาไปร่วมทีมเพราะอยากย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดมากที่สุดโดยตัวเขามองว่าแดนนี่เลวี่ประธานสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์จะยอมขายเขาออกจากทีมแน่นอนนะครับถ้าได้ค่าตัวที่ 90 ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามมีแนวโน้มว่าเลวี่จะยึดค่าตัวที่ 100 ล้านปอนด์อย่างที่เคยตั้งเอาไว้เท่านั้น นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าแมนยูไนเต็ดเลิกสนใจเคนไปแล้วเพราะไม่ต้องการเสียเวลาในการเจรจานานจนเกินไปจึงหันไปหากอนซาโล รามอสกองหน้าวัย 23 ปีของเบนฟิก้าแทนซึ่งมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 70 ล้านปอนด์เท่านั้น ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับมาจริงโหดแน่แมนยูไนเต็ดลุ้นดีลสุดช็อกเล็งคว้าแข้ง 31 แชมป์เสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้เคยทำได้มาแล้วแมนยูไนเต็ดลุ้นดีลสุดเซอร์ไพรส์คว้าแข้งดีกรีโหดเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้วันที่ 16 กรกฎาคมทีมทอล์กสื่อฟุตบอลชื่อดังรายงานโดยอ้างอิงแหล่งข่าวจากสเปนว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมชั้นนำพรีเมียร์ลีกอังกฤษหวังที่จะคว้าตัวดาวิดอัลลาบากองหลังตัวเก่งของเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่ของลาลิก้าสเปนมาเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้แมนยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่าต้องการนักเตะใหม่หลายตำแหน่งทั้งกองกลางกองหน้าผู้รักษาประตูรวมถึงปราการหลังซึ่งอาจมีการขยับตัวก่อนปิดตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้หากสามารถขายแฮร์รี่แม็กไกวร์ออกไปจากทีมได้เพื่อนำเงินมาเพิ่มในงบประมาณเสริมทัพโดยตอนนี้มีเวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมร่วมศึกพรีเมียร์ลีกที่สนใจคว้าตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์ไปร่วมงานแหล่งข่าวได้ระบุว่าแมนยูไนเต็ดที่พลาดการคว้าตัวคิมมินแจซึ่งเลือกย้ายจากนาโปลีไปบาเยิร์นมิวนิกแทนได้หันมาเล็งไปที่ดาบิดอัลลาบาแนวรับทีมชาติออสเตรียของเรอัลมาดริดวัย 31 ปี ซึ่งเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายและกองหลังตัวกลาง แม้ดาบิดอัลลาบาจะยังเหลือสัญญาอีก 3 ปี แต่แมนยูไนเต็ดก็มองว่าหากเรอัลมาดริดได้รับข้อเสนอที่น่าพอใจ ก็อาจจะยอมขายให้ก็เป็นได้ เช่นเดียวกับที่เคยคว้าราฟาเอลวารานกับคาเซมิโร่ใน 2 ฤดูกาลที่ผ่านมา โดยรายงานเปิดเผยว่าค่าตัวของอัลลาบาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านยูโรเท่านั้น ซึ่งถ้าหากทีมปีศาจแดงขายแฮร์รี่แม็กไกวร์ออกไปได้ ราคานี้ไม่ใช่ปัญหาอย่างแน่นอนสำหรับดาบิดอัลลาบาประสบความสำเร็จมากมายในการค้าแข้ง โดยได้ถึง 25 แชมป์กับบาเยิร์นมิวนิกประกอบไปด้วยบุนเดสลีกา 10 สมัย DFB โพคา 6 สมัย เยอรมันซุปเปอร์คัพ 3 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2 สมัย ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ 2 สมัย และแชมป์สโมสรโลก 2 สมัย จากนั้นก็ย้ายมาเรอัลมาดริดนะครับ หลังหมดสัญญากับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในปี 2021 ก่อนจะได้อีก 6 แชมป์นะครับ ประกอบไปด้วยลาลิก้าสเปน โกปาเดเล สเปนิชซุปเปอร์คัพ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ และแชมป์สโมสรโลกอย่างละ 1 สมัย รวมเป็น 31 แชมป์ตลอดอาชีพจนถึงปัจจุบัน ก็ถือว่าประสบความสำเร็จสุดๆนะครับสำหรับอาชีพการค้าแข้งของดาบิดอัลลาบา ไม่สนใจมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษหน่อยเหรอครับ ปิดท้ายกันที่แมนยูไนเต็ดตั้งเป้ารวบ 2 กองกลางแข้งเป้าหมายลิเวอร์พูลเสริมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจับตามอง 2 มิดฟิลด์อย่างโซฟิยานอัมราบาตและโรเมโอลาเวียในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทั้งคู่เป็นเป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลคู่ปรับในพรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกันแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ได้รายงานว่าทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้พิจารณาเตรียมดึง 2 กองกลางอย่างโซฟิยานอัมราบาตและโรเมโอลาเวียมาร่วมทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ทีมปีศาจแดงยังคงมองหากองกลางคนใหม่ต่อไปหลังจากที่ได้ตัวเมสันเมาส์มาจากเชลซีเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อน โดยล่าสุดนะครับพวกเขาได้แสดงความสนใจ 2 แข้งจากฟิออเรนติน่าและเซาท์แฮมป์ตันที่กำลังมีข่าวกับลิเวอร์พูลคู่ปรับในพรีเมียร์ลีกด้วยเหมือนกัน อย่างไรก็ตามการที่เอริกเทนฮากเคยร่วมงานกับอัมราบัตมาแล้วในอดีตจะทำให้ออปชั่นนี้จะมีความเป็นไปได้มากกว่าในดีลของลาเวียที่มีข่าวว่าทีมหงแดงลิเวอร์พูลกำลังพยายามอย่างหนักในการผลักดันดีลนี้ให้สำเร็จให้ได้ ในขณะเดียวกันแมนยูไนเต็ดก็จะหาทางระดมทุนจากการขายผู้เล่นในทีมออกไปด้วยอีกหนึ่งทาง โดยคาดว่าพวกเขาจะปล่อยสกอตแม็กโทมิเนให้กับทีมที่สนใจในราคา 30 ล้านปอนด์เพื่อนำเงินก้อนดังกล่าวมาใช้ในการเสริมทัพต่อไป และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ 17 กรกฎาคม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แอดมินกราบสวัสดีครับ
I turn the cadence of a hook into a soundbite. Here we go, it's about to go down. Let me know, I'ma buy another round. Get low, drop it down to the ground. Oh yeah, wow, shorty make it bounce. Mama see the put cuffs on my cardiac. Took my breath away.